วัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับวันนี้พบช่องคทาแหล่งรวมบ้าน อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบสองแล้วนะครับ เราเดินทางหนึ่งร้อยแปดสิบสอง อี พี แล้วครับพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีมาให้พี่ชมทั้งหมดยี่สิบรายการ สวยๆนั่นเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติมทางตรงไหนพี่ๆสามารถโทรที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะอะไรสอบถามเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อราคาได้นะครับพี่ๆหรือพี่ๆไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี่เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งก่อนครับรายการที่หนึ่งจะเป็นองค์นี้เลยครับ นี่ครับ เป็นเขาควายเผือกแกะหมาตรงนี้เป็นเขาควายเผือกแกะหมาเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้ นี่ครับเป็นเขาควายเผือกแกะหมาเลย นี่ครับเป็นเขาควายครับตรงนี้ นี่ครับเขาควายเผือกแกะหมา สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย เขาควายเผือกแกะหมา นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่หนึ่งเขาควายเผือกแกะหมาองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลยเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเขาเขาควายเผือกแกะหมาตรงนี้รายการที่หนึ่งเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สองรายการที่สองจะเป็นตะกรุดเก้ากลุ่มครับตรงนี้เป็นตะกรุดเก้ากลุ่มของครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตากครับตรงนี้ เป็นตะกรุดเก้ากลุ่มเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับตะกรุดเก้ากลุ่มครูบาวัง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยอย่างนี้เลยตะกรุดเก้ากลุ่มครูบาวัง รายการที่สองตะกรุดเก้ากลุ่มครูบาวังองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับตะกรุดเก้ากลุ่มครูบาวังครับตรงนี้รายการที่สองเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สามรายการที่สามจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วตรงนี้ ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับทุกคนเจ้าสัวเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สามเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญตรงนี้รายการที่สามเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเล็กหลวงปู่ศุขครับตรงนี้เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเล็กหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลย นี่ครับเหรียญสี่เหลี่ยมเล็กหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ เป็นเลี่ยมหน้านาคนะตรงนี้เป็นเลี่ยมหน้านาคแท้เลย ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเลี่ยมหน้านาคแท้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สี่เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงปู่ศุขเลี่ยมหน้านาคแท้องค์นี้เอาไปในราคาเอาไป หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทเลย หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทเป็นเลี่ยมหน้านาคครับตรงนี้รายการที่สี่เลย ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าจะเป็นเหรียญรูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะตรงนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็น นี่ครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็น สวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลยรูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็น นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลยรูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็น นี่ครับ เป็นเล่มเงินแท้นะตรงนี้เป็นเล่มเงินแท้เลย ครับเล่มเงินแท้อย่างนี้เลยนะครับ เล่มเงินแท้สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่ห้ารูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นองค์นี้เอาไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทองค์นี้เป็นเล่มเงินแท้นะองค์นี้สวยๆอย่างนี้เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่หกรายการที่หกจะเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมครับตรงนี้เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมวัดหาดไร่ครับตรงนี้ เป็นกิ่งเก่าหลวงปู่ทิมวัดหาดไร่เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับกิ่งหลวงปู่ทิม ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับกิ่งหลวงปู่ทิมวัดหาดไร่จังหวัดระยอง นี่ครับเป็นผงพายตรงนี้เป็นผงพายอัดก้นเลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่หกกิ่งหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นผง เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมครับองค์นี้รายการที่หกเลย ต่อไปรายการที่เจ็ดรายการที่เจ็ดเป็นกิ่งปาวเลสครับตรงนี้เป็นกิ่งปาวเลส นี่ครับกิ่งปาวเลสสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับกิ่งปาวเลส นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับกิ่งปาวเลสสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่เจ็ดพระกิ่งปาวเลสองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้ครับกิ่งปาวเลสครับองค์นี้รายการที่เจ็ดเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่แปดรายการที่แปดจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะตรงนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเลย นี่ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้ออัลปาก้า นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่แปดเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อปากก้าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลยรายการที่แปดครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเลย เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆัง สวยๆอย่างนี้เลยครับพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย ขนาดแบบนี้เลยนะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย ไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่เก้าพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับสมเด็จวัดระฆังครับองค์นี้รายการที่เก้าเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบรายการที่สิบเป็นเชียงแสนปกโพตรงนี้เป็นพระเชียงแสนปกโพ นี่ครับเป็นเนื้อชินนะตรงนี้พระเชียงแสนปกโพเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพระเชียงแสนปกโพเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเชียงแสนปกโพเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับอะไรแบบนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่สิบพระเชียงแสนปกโพนชินองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพระเชียงแสนปกโพนชินนะตรงนี้ รายการที่สิบเลยนี่ครับ ต่อไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะตรงนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่สิบเอ็ดรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินทั้งหมดนี้ รายการที่สิบเอ็ดเลยนี่ครับ ต่อไปสิบสอง สิบสองจะเป็นเหรียญเต่าครับตรงนี้เป็นเหรียญเต่าเลย นี่ครับเป็นเหรียญเต่าสวยอย่างนี้เลยนะครับ ครับเหรียญเต่าสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับเหรียญเต่า นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ ขนาดแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสองเหรียญพญาเต่าเรือนองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญพญาเต่าเรือนครับองค์นี้รายการที่สิบสองเลยนี่ครับ ต่อไปสิบสาม สิบสามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้ออัปปาก้าครับตรงนี้ นี่ครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัปปาก้าเลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัปปาก้า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัปปาก้า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการสิบสามเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัปปาก้าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ ต่อไปสิบสี่ สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุล นี่ครับหลวงปู่ดุล สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญหลวงปู่ดุล นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญหลวงปู่ดุล นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการสิบสี่เหรียญหลวงปู่ดุลองค์นี้ เอาไปในราคา เอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ดุลครับตรงนี้ รายการที่สิบสี่เลย นี่ครับ ต่อไปสิบห้า สิบห้าจะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาตรงนี้ เป็นพระชินราชใบเสมาเนื้อชินนะตรงนี้ นี่ครับเป็นชินราชใบเสมาเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยชินราชใบเสมาเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการสิบห้าชินราชใบเสมาเนื้อชินองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับชินราชใบเสมาเนื้อชินทั้งหมดนี้ รายการที่สิบห้าเลย นี่ครับ ต่อไปสิบหก สิบหกจะเป็นพระหูยานเนื้อชินเหมือนกันพวกนี้ เป็นพระหูยานเนื้อชิน ครับพระหูยานเนื้อชิน สวยๆอย่างนี้เลยครับ พระหูยานเนื้อชิน นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการสิบหก พระหูยาเนื้อชินองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับ ครับพระหูยาเนื้อชินรายการที่สิบหกนะครับตรงนี้นี่ครับ ต่อไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นกิ่งโปเลตห่มคุ้มครับตรงนี้เป็นกิ่งโปเลตห่มคุ้มเนื้อเมกะสิทธิ์ครับตรงนี้ ครับกิ่งโปเลตห่มคุ้มเนื้อเมกะสิทธิ์เลย ครับกิ่งโปเลตห่มคุ้มเนื้อเมกะสิทธิ์ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการสิบเจ็ดกิ่งโปเลตห่มคุมน้ำกสิทธิ์องค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับกิ่งโปเลตห่มคุมตรงนี้รายการสิบเจ็ดเลยนี่ครับ ต่อไปสิบแปด สิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ของเขาอีก อันนี้ของของเขา
นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย
คนเขาต้อง มีคนมองว่าเขาเอาเหรียญเขา
นี่ครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
เหรียญเงินกี่บาท
สวยอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะตรงนี้เป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุน ครับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุน สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุน สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุน นี่ครับ รายการสิบเก้าเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนครับตรงนี้ รายการที่สิบเก้าเลยนี่ครับ ต่อไปยี่สิบ ยี่สิบเป็นพระยืนปางเปิดโลกครับตรงนี้ เป็นพระยืนปางเปิดโลก นี่ครับพระยืนปางเปิดโลกอย่างนี้เลยสวยๆเลยครับตรงนี้ กับพระยืนปางเปิดโลก นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการยี่สิบ พระยืนปางเปิดโลกองค์นี้ เอาไปในราคา เอาไปเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลย เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ พระยืนปางเปิดโลกครับองค์นี้ นี่ครับ ก็จบแล้วยี่สิบรายการที่นำให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนจะไลน์สอบถามเพิ่มเติมไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้นะครับพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ